เราจะมารีวิวอะไรครับวันนี้
ของใหม่ของเราครับซึ่ง
เฮ้ย
Redmi ครับ Redmi Note 13 Pro
Redmi Note 13 Pro 5G
ใช่
รุ่นท็อปคือแถมสายชาร์จ แต่ไม่แถมหัวชาร์จ
ใช่ครับ
แต่รุ่นรองในราคา 12,900
ใช่ก็
ให้ หัวชาร์จและสายชาร์จมาด้วย
ใช่ยัง
เฮ้ย คือสีแบบ มันไม่แบบเป็นเงาเงาแล้วมัน
ใช่
matte matte
ใช่ใกล้ดิใกล้ดิ
ถ่ายปุ๊บ
ลงปั๊บ
ถ่ายปั๊บ
ลงปุ๊บ <laughs> คือแบรนด์ลูก
ทำไมถึงชอบ xiaomi วะ อยากรู้
คือสวัสดีครับ
นี่ครับมา
แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว Art Toy นะเฮ้ย
เรานั่งมุมเดิมอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
<laughs>
การที่เรานั่งมุมเดิมแบบนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างครับผม
ครับ ครับผม
เราจะมารีวิวอะไรครับวันนี้
ของใหม่ของเราครับซึ่ง
เฮ้ย
ก็เป็นโทรศัพท์อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่นี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ของเราก็คือ Redmi ครับ Redmi Note 13 Pro
Redmi Note 13 Pro 5G
ใช่
เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่
นี่ก็ ราคา 12,900 บาทครับ ใช่ราคา
13,000มีทอน
ใช่
รอบก่อนที่เป็นคลิปแรกที่เรามานั่งรีวิวกันเนี่ยคือ
ครับ
Xiaomi 14
ใช่แล้วผมก็
แล้วรอบนี้คือ
อันนี้คือ Redmi Note 13 Pro
ก็คือ Xiaomi แหละ แต่ว่าแต่เป็น
ก็คือ Xiaomi
Redmi ที่เป็นรุ่นรอง
ใช่ ใช่ครับ จริงๆมันมีเหมือนจะมี3แบรนด์มั้ง Xiaomi Redmi แล้วอีกแบรนด์หนึ่งจำชื่อไม่ได้ที่มันจะถูกมากๆเลย ราคาแบบต่ำกว่าหมื่น
ก็เป็นมือถือเหมือนกัน
ใช่เป็นมือถือเหมือนกัน
อ๋อนี่เปิดหน้าจอมาก็ขึ้นคำว่ามี
ก็เหมือนกันเลย และ OS ของเขาก็เป็นแบบเดียวกันเลยเป็น Hyper OS เหมือนกัน
เฮ้ย คือสีแบบ มันไม่แบบเป็นเงาเงาแล้วมัน
ใช่
matte matte
ใช่มัน matte
หน่อยๆมันไม่มีรอยนิ้วมือเปื้อนได้ง่าย
และที่สำคัญก็คือผมว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับ คนอายุเยอะแล้วกัน ที่เขายังไม่ชินกับพวกแบบ อะไรแบบบลูทูธหูฟังบลูทูธอะไรเงี้ยนี่ครับ
อ๋อเขามีรูหูฟัง
มีแจ็ค 3.5
อ๋อ
ยังใช้ได้อยู่
ถ้าปี2ปีหลังมาเนี่ยมือถือที่หาแจ็ค 3.5 เนี่ยหาได้ยากมาก
ใช่มันแทบจะไม่มีแล้ว
น้อยแล้วใช่น้อยแล้ว
น้อยมาก โดยเฉพาะตัวที่แบบรุ่นท็อปอ่ะไม่มีแน่นอนใช่
ซึ่งมันดีนะ เพราะว่าอย่างจริงผู้ใหญ่บางคนหรือว่าคนทำงานบางคนก็ไม่ได้มีหูฟังบลูทูธกันทุกคน
ครับ ใช่
ก็จะใช้เสียบสายนี่แหละ
อืม
แล้วกล้องมีทั้งหมด2ตัว
กล้อง 3ครับ
อะ
นี่ด้วย นี่ก็กล้อง
อ๋อเออว่ะ
200เมกะพิกเซลเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อมันคือตรงนี้อ๋อ
นี่คือตัวนี้ นี่ตัว main มันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีเลนส์ tele มาให้ แล้วเขาก็แบบใช้ตัวเดียวให้มันจบเลยอะไรเงี้ย
อันนี้เขามีเลนส์อะไรบ้าง
อันนี้เลนส์ main ปกติแล้วก็ wide แล้วก็อันนี้เป็น macro
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแฟลชครับ
ขอเทียบกับเครื่อง
ครับ
หนึ่ง คือตัวเลนส์อะต่างกันเพราะอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นกระจกชิ้นเดียวกันไปเลยถูกป่ะแบบมีครอบไปเลยแต่นี่คือแบบว่าก็จะแยกชิ้นส่วนชัดเจนว่าเอ้ย
ต่างกัน ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นอันนี้นะเป็นนี้นะ
เป็นเหมือน
เป็นเม็ดชานมไข่มุก
เป็นชานม
เหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างนี้
แอปเปิ้ล <laughs>
เหมือนนี้เลย ทาดาเหมือนกันเลย
เออ ชานม
คล้ายๆกันอยู่นะ
ใช่
จริงๆขนาดถ้าเทียบกับของ iPhone อะตัวเลนส์กล้องอะ อันนี้จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะเลยเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่กว่า
ใช่เพราะว่าด้วย ความละเอียดของเขาแหละอันนี้คือ200ล้าน
ครับ
แต่นี่คือแบบว่าแค่เท่าไหร่ไม่40ล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
48นะถ้าจำไม่ผิด
แล้วประเด็นคือมือถือเขาเครื่องใหญ่
ครับ
มากไซส์นี่ถ้าเทียบกับ iPhone คือแบบว่า โหต่างกันเยอะอยู่นะสูงอะ
ใช่แล้วเครื่องมันบางเบาด้วย
เบาจริงเทียบกับ
เบา
iPhone คือ
เบาเทียบกับทุกรุ่นเบาหมด
เครื่องใหญ่ก็ในน้ำหนักก็ไม่เยอะด้วย
ไม่เยอะครับ
อ่ะก่อนที่เราจะดูตัวเครื่องกันขอดูในกล่องดีกว่ามีอะไรแถม
ครับ อ่ะในกล่องนะฮะก็เหมือนเดิม ถ้าเป็นรุ่น Xiaomi เนี่ยมันจะไม่มีแถมที่ชาร์จแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังมีอยู่
โอ้ย
เป็นหัวชาร์จ
มันคือเหมือนกันเลยถูกปะ
ไม่เหมือนครับอันนี้ตัว67โวลต์
67 โวลต์
วะ ไอ้เหี้ยมึงถามสองคลิปยังโบสอยู่อีกเหรอ
<laughs> โวลต์อีกแล้ว <laughs> 67 วัตต์แล้วซึ่งมันก็ชาร์จได้สูงสุด67อยู่แล้ว
และอันนั้นเท่าไหร่นะ
อันนี้90ครับ
อันนี้คือสาย A to C ที่เขาแถมมาให้ในกล่อง
ใช่ครับ
พร้อมกับหัวชาร์จรุ่นท็อปคือแถมสายชาร์จแต่ไม่แถมหัวชาร์จ
ใช่ครับ
แต่รุ่นรองในราคา 12,900
ใช่ก็
ให้ หัวชาร์จและสายชาร์จมาด้วย
ใช่ยังแถมให้เหมือนเดิม
แต่ไม่มีหูฟังนะ
ไม่มีหูฟังครับ
แต่ไม่มีหูฟังก็คือไปหาซื้อหูฟังกันเอาเอง
ในกล่องก็มีเคสซึ่งเป็นเคสที่ เป็นเนื้อเดียวกับอันนี้เลย
เหมือนกันกับที่เขาแถมมา
ที่เขาแถมมาใช่
อ๋อ
เป็นเนื้อเดียวกันเลยข้างหลังเหมือนกันเลยมีรอยๆอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่มันน่าจะช่วยเรื่องระบายความร้อนนะคิดว่า
ใช่ แล้วก็เขียนว่า Design by Redmi แต่ของ Xiaomi ก็คือ Design by Xiaomi
คือยางเดิมเปลี่ยนตาปั๊ม
ใช่ <laughs> ใช่
เปลี่ยนตาปั๊มเปลี่ยนตาปั๊ม
นี่ก็คือตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันเหมือนแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ
เหมือนเป๊ะ
มันก็จะลักษณะนี่
มันก็อาจจะป้องกันรอยได้เฉยๆอาจจะไม่ได้ป้องกันการกระแทกขนาดนั้นนะฮะแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่มันดูบางๆอยู่
ตัวเลนส์ก็คือทำมาพอดีกับตัวชิ้นเลนส์พอดีเลยตรงกรอบของมัน
ใช่ซึ่งก็แอบอันตรายนะผมว่า <laughs> ประมาณนึง
แต่น่าจะป้องกันได้ประมาณนึงแหละเวลาเราวางไว้แบบนี้วางกับพื้นอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่อืม
แต่ว่าถ้าแนะนำนะถ้าผมซื้อเองใช้เองนะผมจะไม่ใส่เคส
ครับ อืม
เพราะมันจะบดบังความสวยงาม
ใช่เพราะว่าสีมันน่ะเด่นมาก
รุ่นเนี้ยเขามีหมด3สีมี Midnight Black
ครับ ครับ
แล้วก็มี Ocean Teal แล้วก็
แล้วก็ Aura Purple ซึ่งก็คือตัวนี้
Aurora Purple ที่เรารีวิวตรงนี้ โอ้โหคุณซื้อสีแบบ ชื่อสีอะไร Aurora Purple
Aurora Purple ฮะ
แล้วถ้าเกิดแม่คุณทำหล่นขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับ
ก็โอ้เราเร็ว Purple
รอบเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะ
ครับมีสแกนลายนิ้วมือ
สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่หน้าจอ
ใช่เหมือนกันอย่างนี้ก็มี
ซึ่งเวลาสแกนไป โหมันมีเหมือนแบบ
โอ้โห
มีเอฟเฟกต์วิ่งวับวิ่งวับ
ใช่แล้วมันก็จะบอกว่าลองอีกครั้งลองอีกครั้งเพราะมันไม่ตรง
เข้ามาก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ก็คือเหมือนกับของ
<laughs> ครับผม
Xiaomi เลยถูกปะ
ใช่เหมือน
หน้าตาเดียวกันเป๊ะ
ใช่เดี๋ยวผมค่อยดูตรงนี้นะครับเครื่องนี้ก็เป็นความจุ256นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตแต่จริงๆมันสามารถอัปเดตเป็น HyperOS ได้เหมือนของ Xiaomi นี่เลย
อ๋อมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยพอมันอัปเดตถูกปะ
ใช่ใช่ครับมันคือใช้ระบบเดียวกันเลย
เฮ้ยแต่ผมชอบลูกเล่นเขานะไม่รู้ในกล้องเห็นปะเนี่ยเห็นคุณเห็นตรงพื้นที่ความจุปะ
อืม อ่าอ่าอ่านี่
คืออ่ะผมตั้งตรงๆอย่างนี้นะมันเป็นแบบลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
แบบเนี่ย เหมือน
กิมมิกกิมมิก
กิมมิก
แบบเนี่ยโอ้โห
มันไม่หมุนไม่หมุน
อ๋อไม่หมุนไม่หมุนได้แค่นี้แค่ได้แค่นี้
ไม่หมุน ใช่ครับใช่
มันเป็นแบบลูกเล่นเล็กๆอ่ะแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูได้ระดับน้ำก็คือความจุที่มีในตอนนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่ถ้าแบบว่าเต็ม256ก็น่าจะแบบล้นแบบประมาณนี้เลย
ใช่มันจะขึ้นไปข้างบนเลย
กล้อง200ล้านขอดูประสิทธิภาพหน่อยสิ
ครับอันนี้นี่มันจะไม่เสียความละเอียดมาก
อ่า
มันจะมีคูณหนึ่ง คูณสองแล้วก็คูณสี่
อ่า
มันก็คือเป็นเลนส์ตัวเดียวกันเลย
แต่ถ้าไป
แล้วเนี่ย
0.5
มันได้แค่0.6ครับ
อ่า
ก็เป็นเลนส์วายตัวข้างล่าง
อ่า
ซึ่งก็จากที่เห็น สีสัน
อ่า
สดนะ
อ่าสด
สดแล้วออกแนวหวานๆนะ
เดี๋ยวผมขอลอง test หน่อยนะว่ามันคืออ่ะเดี๋ยวคุณลองคูณหนึ่งนะผมจะปิดตรงเลนคูณหนึ่ง
ครับ ครับ
2กับ 0.5ใช่มันคือคนละเลนจริงๆด้วย
เนี่ย ใช่
อย่าลืมเช็ดให้แม่เขาด้วยนะฮะ
ซึ่ง <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวแม่ถ่ายทำไมมันเบลอร์ลูก
เออ
โอเคแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์เล็ก
เลนมา
คือเลนส์ macro
ซึ่งที่ดิวบอกเลนเป็น macro
ใช่ก็เข้ามาปรับตรงนี้ได้
ก็คือกดด้านบนนี้แล้วมันจะมีให้เลือก
ใช่ครับ
macro
ใช่
เดี๋ยวผมขอลองปิดตรงเลน
ปึ๊บ
macro หน่อยนะ
ลองนะครับปึ๊บ ไปแล้ว
นี่
ลองซูมใกล้ๆนี่โอ้โหใกล้มากใกล้มาก
มันได้ใกล้แค่ไหนก่อน
ใกล้ใกล้ดิใกล้ดิใกล้เอา
อันนี้ชิดแล้ว
เสร็จแล้วประมาณนี้ประมาณนี้
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือถ้าเทียบ เป็นนิ้วอ่ะคือแค่1นิ้วเองนะ
เล็กๆเลยใช่ไหมพี่
แบบมันแค่นี้เองอ่ะ
แล้วคิดว่าแม่จะเอา macro ไปทำอะไร
นั่นเลยดิครับ
ไม่
แต่ถ้าพ่อเข้าใจสองพระ
หาของ สองห้า
ถ้าพ่อเข้าใจสองพระถ้า
ไม่
อ๋อ
แม่เนี่ยไม่เข้าใจ
อาจจะนี่ไงถ่ายดอกไม้
อ่า
อ่าสวัสดีวันจันทร์
ไป
ถ่ายดอกไม้
สวัสดีวันคารอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ใกล้มาเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
ดูจากกล้องนี้นะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือยังเห็นอยู่นะ
ใช่ชัดมาก
ซึ่งมันใกล้มาก
นี่ครับดูรูปคุณภาพดีคือสีสวยเลย
ใช่คือ ถ้าดูจากในกล้องกับของจริงอ่ะสีไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ ใช่
สีสดกว่าหน่อยๆ
อืม
มันมีความอิ่มสีมากขึ้น
ใช่ครับ
ทำบุญนะเที่ยวต่างจังหวัด
<laughs>
เวลาแม่ถ่ายดอกไม้
สวย
สวย
มานี่ดอกไม้สีอิ่มเลย
จริง
สีอิ่มเลย
ถึงแม้ว่าจะโดนแดดแรงจนเหี่ยวก็ตาม
จริงเดี๋ยวเราจะขึ้น insert รูปให้ดูที่เราออกไปถ่ายกันเนี่ยเดี๋ยวเราออกถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราออกไปถ่ายขึ้น insert รูปให้ดูว่า ถ่ายดอกไม้ดอก macro
มาโคร กับแสงจริงๆอ่ะเออเออ
เป็นยังไงพอออกไปออกแดดแล้วเป็นยังไงอ่ะขึ้นรูปให้ดู
ใช่ ครับ
นี่จะประมาณนี้ ดูดีเลยอ่ะเดี๋ยวลองเทียบระยะคูณ 3ระหว่าง
คูณสามอะครับอ๋อ
2กล้อง
ได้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 
อันนี้คือเอา redmi กับ xiaomi มาชนกันเลย
ชนกันเลย ราคา 12,900 กับราคา 29,900
อ่า3.2นะครับ
อ่ะเราจะถ่าย
ลองถ่ายดู
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อ อะไรวะ
พีซไลออด
อันนี้มึงซื้อมาจริงปะเนี่ย
ชื่อแบบ ชื่อจีจี้
จีจี้
ครับโอเคถ่าย
Pop Mart พีซไลออดถ่ายโชว์
โชว์แบบ
อันนี้คือ 3.2 ของ Redmi Note 13 Pro 5G
ครับผม ใช่เป็นเลนส์หลักด้วย
เป็นเลน200 ล้าน
ใช่ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้เรามาดู xiaomi กันดีกว่า
ของ Xiaomi 14 ที่เขา
ไลกา
ไลกาครับ
ไลกาอ่ะ
Co-Engineering อันนี้ครับ3.2นะฮะ อันนี้เห็นนะครับ
เอามุมเดียวกันเลยนะมุมเดียวกันเลยนะ
มุมเดียวกันเลยมุมเดียวกันเลย
มุมเดียวกันเลย HDR เหมือนกัน
น่าจะใกล้เคียงกันแหละ
ใช่ใช่ นะครับสามอ๋อเฮ้ยเฮ้ยอะไร เดี๋ยวถ่ายปุ๊บ
ถ้าดูจากมือถือนะยังไม่ได้ดูผ่านคอมนะ
ครับ ครับ
สีของ Redmi Note อะ สดกว่าเยอะ
ใช่ สดกว่าเยอะเลย
ฝั่งขวาคือ
ครับ
Redmi Note 13 Pro 5G ส่วนฝั่งซ้ายคือ Xiaomi 14
ครับ
คือรู้สึกว่า
ก็ลองซูมดู
ถ้า คนไป เขาเรียกว่าไง ถ่ายพวก วิว
อ่า
ถ่ายพวกอะไรพวกนั้นอ่ะมันน่าจะแบบถูกใจชาวโซเชียลแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ยสีมันสดมากเลยว่ะ
สดมาก
และความคมชัด
เอาเรื่องนะ
มากเอาจริง
ชัดมาก
คือแบบว่าถ้าดูตามขอบตามหัวอะไรเงี้ยมันไม่หลอกตานะ
อืมเออ
มันรู้สึกว่าดูไม่ใช่แบบว่า มันดูไม่ปลอมอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถือว่าทำออกมาได้ดีเชี่ยผมชอบ สีของเครื่องนี้ว่ะ
สิ่งนี้มากกว่าเนาะ
สวยอะ
ใช่คือมันถ่ายปุ๊บจบแล้วลงได้เลย
เอาล่ะเอา iPhone 15 ขายเอาเครื่องนี้เลย
<laughs>
ไปแลกกับแม่แล้วเอา15ให้แม่
เออ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมเอารูปไปแต่งเอาดีกว่า <laughs> เฮ้ยสีสวยมาก
แต่คือเนี่ยมันจบหลังกล้องได้เลย
ใช่ประเด็นคือ
ถ่ายปุ๊บลงได้เลย
ใช่ถ่ายปุ๊บ
ลงปั๊บ
ถ่ายปั๊บ
ลงปุ๊บ ถ่ายปุ๊บปุ๊บ
<laughs> ถ่ายปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวลองดู
ปกติ
4K ของมัน
ว่าวิดีโอใช่ไหม
วิดีโอครับวิดีโอ
นี่
นี่ คือวิดีโอคือตัวกินไฟเลย ใช่แล้ว
อันนี้คือถ่ายได้ 4K กี่เฟรม
ถ่ายได้ 4K
30 เฟรม4K 30
30 อ่า ซึ่งโอ้โหสีมันสดมาก
ใช่จริงๆคือ
สีสดจนแบบอยากได้แล้วเนี่ย <laughs> เพราะอันนี้มันต้องแต่งไงอันนี้ไม่ต้องแต่งเลย
เอาจริงมี 4K อ่ะมันดีใน
ใช่
อนาคตแล้วกัน
ครับ
แต่ในยุคปัจจุบันเนี้ยการที่เราลงในโซเชียลอ่ะมันถูก resize อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่ง Full HD ก็พอแล้วจริงๆ
ใช่
Full HD ได้กี่เฟรม
ได้ 60ครับผม แต่จริงๆสำหรับผมคือ30ก็พอ
แต่ถ้าอยากได้ภาพลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อ่า นี่60 เลย
ก็ 60
เลื่อนเปิดเลื่อนเปิด
เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะ
ลองถ่ายดู เฟิร์บเลื่อนเปิด
ครับ
zoom in
นี่คือเทคระบบโฟกัสเขาด้วยนะ
นี่คูณ 5
เฮ้ย โฟกัสไม่หลุด
โปรแกรมไม่โหลดครับผม
แล้วอย่างนี้มันเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่ชอบไลฟ์สดไหม
นี่ ผมว่าเหมาะนะเพราะว่าสีอ่ะสีเลยสีคือมันสดมากทำให้แบบ มันทำให้อยากดูอ่ะ
แล้วอย่างถ้าสมมติว่าจะยื่นสินค้าเข้ามาใกล้ๆมันโฟกัสเร็วไหม
อ่ะ ลองดูครับ
ลองดูนะ
ครับผม
นี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยตามติด
ปั๊บ ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามติดเอ้ยผีเอ้ยเอาขึ้นมา
เฮ้ย ปุ๊บเฮ้ยเอาขึ้นเอาลง เอาขึ้นก่อนนะเอาลงมาปุ๊บ
ครับลงปุ๊บ เฮ้ยวิญญาณตามติดโอ้โหโคตรรวดเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย มันตามอยู่
เนี่ย
คือมันมีวุดๆแหละแต่ว่า
มันค่อนข้างเร็ว
ใช่ถือว่าเร็วมาก
ค่อนข้างเร็วเร็วเลย คือมันไม่อารมณ์เสียว่าเอ้ยไม่โฟกัสอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่สมมติลอง
อ่ะไม่น่าคน
มีหน้าคนอยู่ด้วยฟุบ
เฮ้ยอ่ะตอนนี้เห็นหน้าพี่ ลองบังหน้าตัวเองครับ
ต้องเอาสินค้ามาบังหน้า
ลองบัง พอบังปุ๊บมันโฟกัสสินค้าเลย
แล้วถ้าออก
ปุ๊บหน้าพี่ คือมันฟึบฟับเลยพี่ลองปิดดูปิดปุ๊บ ฟึบ
เฮ้ย
มันฟึบฟับเลยอ่ะ
คือ มันฟุบแบบมันอาจจะไม่ได้ smooth แหละแต่ว่าถ้าบอกการไลฟ์สดคือมันแบบมันไวไง
ใช่ อืม
แล้วอันนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมในความแบบ
อ่ะ
คุณช่วยขายให้ผมหน่อยเผื่อผมจะไปซื้อให้ที่บ้านผมบ้าง
อันนี้คือสิ่งที่ผมอ่ะรู้สึกว่าเหมาะกับแม่ผมมากเพราะว่า แบบผู้ใหญ่อ่ะเขาไม่ชาร์จมือถือบ่อยเหมือนเรา
อ่า
มาถึงออฟฟิศแล้วก็ชาร์จออกไปโน่นไปนี่แล้วก็ชาร์จอะไรเงี้ยแต่ผู้ใหญ่คือชาร์จตอนคืน
อืมอืม อ่าอ่า อ่า
ตื่นเช้ามาเล่นทั้งวันแล้วก็ชาร์จทีตอนนอน
อันนี้ความจุแบตเท่าไหร่
แบตมันได้5,100แอมป์
อ่า
แต่เนี่ยคือหกเอ้ยหนึ่ง4,600มั้งหรือ4,800ผมจำไม่ได้แต่
ซึ่งอันนี้ก็เยอะเยอะแล้ว
เยอะเยอะแล้วแต่ไม่ถึง5,000
อ่า
อันเนี้ยคือ5,100แต่ว่าที่สำคัญก็คือชิปมันไม่เหมือนกันของผมคือชิปแบบตัวท็อปตัวแรงเลยซึ่งแบบกินไฟ
อ่า อ่า
iPhone ก็เป็นแบบใช้แป๊บนึงก็ร้อนอันนี้ก็เหมือนกันใช้แป๊บนึงก็ร้อนแต่เนี่ยเป็นชิป
อ่าอ่าอ่า
Snapdragon 7s Gen 2 ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่น Android จะรู้ว่า Snapdragon อ่ะมันคือตัวเล่นเกมอยู่แล้ว
อ่า
รุ่น 7อ่ะมันจะคือรุ่นรองจาก 8 รุ่น 8 คือท็อปสุด
อืม อืม
ซึ่งตอนเนี้ย <coughs> เขาใช้รุ่น 7 ที่เป็น Gen 2 ก็คือมันเป็น 4 นาโนเมตร
อืม
ซึ่งมันไม่ได้ แรงมากคือแบบถึงว่าคือตัวชิปอะมันแรงแต่ว่ามันใช้ประสิทธิภาพได้ไม่สุดขนาดนั้น ซึ่งมันก็จะทำให้ใช้กินไฟน้อยลง
อืม อ่า
ใช่ครับแล้วตัวเครื่องจะไม่ร้อน
ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องตังค์อ่ะ มันก็น่าซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้นะ
ใช่จริงๆดี
เออ แต่อย่างคุณเนี่ย
ครับ
โบนัสเพิ่งออกคุณก็ซื้อให้แม่เลย
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ส่งให้แม่คุณด้วยนะ
<laughs> เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
อ่าเอ้ยดีดีถือว่า
อ่า
มันเป็นเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันที่เหมาะกับผู้ใหญ่
ใช่ครับ อ๋ออาจจะงงว่าแบบผมอะไรกับ Xiaomi นักหนา
เออใช่เนี่ยคือสิ่งที่ผมจะถามเลยคือ
<laughs>
เราลงคลิปไปทั้งหมด2คลิปแล้วที่เราจะนั่งมุมนี้เลยนะ
ครับ ครับ
คลิปแรก Xiaomi 14
ครับ
คลิปที่2คือนาฬิกา Xiaomi Watch 3S
S3 ครับ
คลิปที่3ของคุณ
ครับ
Redmi
ครับ Redmi Note 13 Pro
ซึ่งมันก็คือในเครือของ Xiaomi
ใช่มันคือแบรนด์ลูก
ทำไมถึงชอบ Xiaomi วะอยากรู้
คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่ได้ชอบ Xiaomi นะ
อ่า
ผมดูเป็นอย่างๆไปเออถ้าเกิดว่า
อ่า
มีอะไรที่เหมาะสมกับผมอะผมก็เอาเออ
อ่า
อย่างอันเนี้ยผมซื้อเพราะว่ามันเป็นไลกา
อ๋อ
ใช่อย่างอันเนี้ยผมซื้อเพราะว่า มันประหยัดพลังงานเยอะในรุ่นของมันอะไรเงี้ยแล้วกล้องอ่ะตัวกล้องพี่อย่างที่พี่เห็น
อืม อืม
มันคมชัดมาก
อ่า
แล้วก็เซ็นเซอร์ก็เป็นแบบผมไม่รู้ว่า คิดเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่า เซ็นเซอร์ของ Xiaomi ที่เขาเลือกมาแต่ละอย่างอะ
อืม
เออผมค่อนข้างชอบ
อ๋อ
ใช่ อันเนี้ยคือดูแบบใส่แบบเขาเรียกว่าสีสดๆอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็สดแล้วมันก็ดูดีอะไรเงี้ยอันนี้คือจริงจังแล้วซึ่งสีมันก็มาออกมาแบบจริงจัง
อ่า
แล้วก็ดูดีอะไรเงี้ยเออ
คือรู้สึกว่าในมุมมองดิวคือต่อให้เป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่อ่ะเขาก็เลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับรุ่นรุ่นนั้นออกมา
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้ด้อยค่าแบรนด์ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่ารุ่นต่ำกว่าฉันจะต้องเอาของที่มันไม่ดีมาซึ่งมันก็คือของที่ดีอยู่ดี
อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ของที่ดีที่เหมาะสมกับรุ่นนั้นใช่อย่างอันเนี้ย
กับรุ่นนี้
มันก็ประหยัดพลังงานมากกว่าของผมเยอะอะ
อ่า
เออแม่ผมก็เอาไปใช้ก็น่าจะเหมาะกับแม่อะไรเงี้ย
จริงเครื่องใหญ่พกพาง่ายเบา
เครื่องใหญ่ด้วย ใช่
ประเด็นคือสีสวยมากทั้งสีของ ตัวเครื่อง
ใช่
และสีของกล้องด้วยซ้ำ
ใช่ใช่พี่
เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สวย 12,900 บาทครับ
13,000มีทอน
13,000มีทอน
ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้อดีข้อเสียเครื่องนี้มันยังไงนะเพราะว่านี่คือ
ครับ
first impression ของพวกเรา
ใช่ใช่
ที่ อนาคตต่อไป จะอยู่ที่แม่คุณแล้ว
ครับ
ให้แม่คุณเป็นคนตัดสินแล้วกันว่าเครื่องนี้ดีไม่ดีเนาะ
<laughs>
โอ้โห ประมาณนี้ฮะคลิปของพวกเราในวันนี้กับ
ครับ
Redmi Note 13 Pro 5G นะฮะ
โปร ครับผม
ถ้าใครอยากเห็นเรา ไปซื้อของพวกนี้มาใช้
ครับ
ซื้อมือถือรุ่นนี้มาใช้หรืออยากแนะนำรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะหรืออยาก
อืม คอมเมนต์บอกได้
นอกเหนือจากพวกเทคโนโลยีอ่ะ
อืม
อย่างอื่นก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ลองแนะนำมาหน่อยเพราะว่า
หรือลูกค้าอยากจะส่งมาให้เราลองรีวิวลองใช้ลองรีวิวก็ได้
เอ้ย ดีเลยถ้างั้นอ่ะ
ถ้าลูกค้าอยากส่งมาเดี๋ยวเราจะขึ้นอีเมลเราจะขึ้นอีเมลให้เห็นเลยนะ
เออ
ชัดๆเลย
ตรงนี้อีเมลไลน์แอดทักมาได้เลย
<laughs> ใช่
ติดต่อเราได้ฮะ
ติดต่อเราได้จริงๆเราอยากมีลูกค้าแหละเพราะว่าจ
เนี่ย
<laughs>
ริงๆซื้อทุกคลิป
แต่เราจะรีวิวแบบ real user
อ่า
ใช่
เออ
เรียว
เราจะเรียวๆเลยแต่ว่าถ้าจะให้เราซื้อทุกคลิปมันก็
ก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหว
ก็โบนัสก็หมดแล้วอ่ะ <laughs> ก็โบนัสก็หมดแล้วอะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปสุขุมวิทของพวกเราถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้เราด้วยนะครับผม
<laughs> ครับ
อยากถึง 30,000 sub แล้ว
ใช่ครับ
คิดว่าใกล้แล้วแหละเดี๋ยวจะทะยานไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คลิปเรามีลงทุกวันถูกไหม
อืม เราก็มีคลิปลงทุกวันนะครับในช่องทางของ TikTok Facebook YouTube Short แล้วก็ Reel IG ครับผม
มีครบทุกช่องทางทุกวันนะครับตอน
อ่า ครับ
6 โมงเย็นทุกวันนะคลิปสั้น
ครับ
ส่วนคลิปใหญ่เนี่ยจะลงทุกๆวันศุกร์ตอน 1 ทุ่มแต่ก็จะมีวันพุธด้วยจะเป็นพุธเป็นพุธหรืออาจจะมีทุกพุธเลยด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับ ใช่พุธเป็นพุธ ใช่ครับอย่างรายการเนี่ยก็เป็นพุธเป็นพุธ
ก็ ใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับช่องสุขุมมิตรของพวกเราวันนี้ไปนะฮะกับน้องพีชไลออนและ
อืม ครับ ครับ Redmi Note 13 Pro ครับผม 5G ด้วยนะ
5G ด้วย 5G ด้วย
5G ด้วย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย